<coughs> พอ แถวที่1เราไล่เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือแถวที่1ไล่เสร็จแล้ว นะครับเราก็จะมาไล่แถวที่2นะครับตรงนี้ ไล่แถวที่2ก็คือจ้ำจากท้าย S1 เนี่ยตรงนี้ นะครับมาเข้า contact ตัวนี้เขาเรียกว่า contact ช่วยของK1 นะครับเป็น contact ช่วยของ K1 นะตัวไหนครับ ไม่จะมีทั้งสองฝั่ง นะฝั่งนี้ contact ช่วยมี NO กับ NC ใช่ไหมครับ NO ที่อยู่คู่ล่าง นะครับก็จะเป็นหมายเลข13 14นะครับคู่ล่างส่วนคู่บนนะครับคู่บนเนี่ย คู่นี้กับคู่นี้ อันนี้คือ21 22อันนี้คือ contact ปกติปิด นะ13 14คู่นอกนะครับก็จะเป็น contact ปกติเปิดเนี่ยครับอันนี้13ข้างล่างเนี่ย14นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น3 เบ็ด32จะเป็นคู่บนเนี่ย3เบ็ด3เบ็ด32นะครับ43เป็น NO 44นี่ครับเนี่ยเป็น NO นะครับเพราะงั้น <coughs> contact ช่วยเราเลือกเอาเราจะใช้ฝั่งไหนในที่นี้ผมใช้ที่13กับ14นะครับเพราะงั้นสายนะครับที่จ้ำจากท้าย S1 นี่ครับ <coughs> หรือต้น S2 ตัวเนี้ยมันก็จะมาเข้า นะครับ contact ช่วยปกติเปิด K1 นะครับพอออกจาก contact ช่วยปกติเปิดของ K1 นะครับเส้นนี้ นะเส้นนี้ นะครับเวลาไล่ให้ไล่เป็นแบบวนลูปอย่างนี้นะครับก็คือออกจาก14นะครับปกติเปิดของ K1 contact ช่วยของ K1 ไปเข้าท้าย S2 นะครับหรือต้นคอยนะครับจุดเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเส้นนี้ นะครับก็จะวิ่งมานะครับเข้าท้ายสวิตช์ S2 นะครับ เป็นการต่อ interlocking นะครับแล้วก็ออกอีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้ มาคู่กัน เส้นนี้นะครับก็คือเส้นนี้ เส้นวิ่งไปหลอดนะครับเส้นวิ่งไปหลอดปุ๊บมันก็จะมาที่ H นะครับ H1 สีเขียว นะครับหลอดที่2เนี่ยนะครับ H1 สีเขียว นะครับแล้วก็ออกจาก H1 นะครับวงจรที่ terminal ก็คือ neutral ที่จำไม่รอ นะครับอันนี้คือแถวที่2เสร็จแล้ว นะครับเป็นการไล่วงจรนะครับ แถวที่2นะครับพอมาแถวที่3เห็นไหมครับแถวที่3เขียนไว้อันนี้จะเป็นการต่อจาก overload นะครับก็คือเข้า98ใช่ไหมมาเข้าหลอด H2 นะครับวงจรที่ neutral ตรงไหนครับมาดู overload ก็คือชุดข้างล่างเป็น contact ช่วยของ overload นะครับก็คือเส้นนี้95เอ้ยโทษที97เข้า98นะครับข้างบนจะเป็น95 96นะครับเพราะฉะนั้น 95 จะต่อเข้าไปที่ 97นะเห็นไหมครับเส้นเนี้ย 95 97 จะต่อต้องต่อไฟมาเลี้ยงนะครับถ้าไม่ต่อไฟมาเลี้ยงนะถ้าเราไม่ต่อไฟมาเลี้ยงเวลามันเกิด overload ไฟก็ไม่สามารถผ่านมาที่ 98 ได้นะครับเส้นเนี้ย 98ก็คือเส้นนี้ นะครับเมื่อเราต้องต่อไฟเลี้ยงมาที่ 97 นะครับเมื่อเกิดการ overload เนี่ยมันจะดันใช่ไหมครับใช้หลักการของการโก่งตัวใช้ความร้อนมันก็จะดันให้ contact 95 จากออกจาก 96 จากปกติปิดก็เป็นเปิดในขณะเดียวกัน 97 จากปกติเปิดก็จะกลายเป็นปกติปิดไฟก็จะวิ่งมาที่ 97 ผ่าน 98 นะครับไปหาหลอดไฟเส้นนี้ นะฮะหลอดไฟตัวนี้เขาจะให้เป็นสีแดงนะครับจะให้เป็นสีแดง นะตัวบน นะครับสีแดงนะโชว์ว่าวงจรมันมีปัญหาเกิดสภาวะ overload ยกตัวอย่างเช่นพวกสายขาดนะครับหนูกัดงูเข้าไปอยู่หนูเข้าไปอยู่ทำรังสายหลุดสายเปื่อยอะไรเงี้ยนะครับต้องทำการซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนถึงจะ ทำการ reset overload ได้นะครับทีนี้มาดูนะครับถ้าต่อจากตรงนี้มาตรงไหนนะครับก็คือออกจาก 9 98 นะครับมาเข้าหลอดใช่ไหมครับH2 นะสีแดงหลอด H2 สีแดงคือหลอดนี้ นะครับพอออกจากหลอดสีแดงนะครับหลอด H2 เนี่ยก็จำร่วมครับ neutral เส้นนี้ นะมาที่ขั้วนี้ นะครับก็เป็นนั้นว่านะครับวงจรการควบคุมมอเตอร์3เฟสเนี่ยถ้าเราต่อตามนี้นะครับจากเดิมที่เราต่อวงจร power ไปแล้วนะครับเพราะงั้นวงจร control เนี่ยจะควบคุมวงจร power เป็นตัวสั่งให้มอเตอร์ตัวนี้ทำงาน นะครับสั่งให้มอเตอร์ตัวนี้ทำงานเพราะงั้นมอเตอร์ตัวนี้จะทำงานได้ก็ต้องกดสวิตช์อะไรครับ S2 นะครับ S2 เดี๋ยวจะต่อวงจรให้ดูนะครับทดสอบวงจรให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อ ไฟ3เฟสเข้าที่ main แล้วนะครับ ลาย1ลาย2ลาย3นะครับแล้วก็ neutral นะครับ main neutral นะเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะ